เปิดดวงพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีกันย์ เดือนนี้เนื้อหอมฮอตเมตตามหานิยมแบบสุดๆรับเงินรับโชคทะลุเป้ารวย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ครับเป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ มาดูครับว่าดาวจรนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้จะส่งผลดีกับเราเช่นไรบ้างนะและที่สำคัญอาจารย์ดูให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนี้เลยครับไปฟังกันให้ครบทุกเรื่องเลยนะครับจะได้ไปวางแผนชีวิตครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับ เริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับแหมก็ต้องบอกข่าวดีครับเพราะช่วงที่ผ่านเมื่อเดือนตุลาดาวอาทิตย์พุธศุกร์ไปกองในเรือนการเงินเลยผมเชื่อว่าชาวราศีกันหลายคนเริ่มยิ้มได้แก้มบานแก้มปิเงินทองเริ่มเข้านะครับแต่ก็ต้องบอกครับว่าตอนที่ฟังอยู่เนี่ยก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะเพราะฉะนั้นรีบรีบทำเลยต้นเดือนพฤศจิกายังได้อยู่นะครับ ถ้าจะลดน้อยลงไปเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนเพราะดาวพุธดาวประจำตัวเราจะย้ายออกจากเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าเราจะมีเกณฑ์เดินทางพบปะเจรจาติดต่อเข้าสังคมได้เพื่อนใหม่ได้กลุ่มอะไรใหม่ๆหรือได้ออนไลน์ทำแล้วปังมากยิ่งขึ้นอ่าเพราะนั้นต้องทำเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะไม่กี่วันดาวศุกร์ครับดาวการเงินวันที่สิบสี่ก็จะย้ายมาสมทบกับตัวเราอ้าวได้ตำแหน่งเขาเรียกศุกร์สามนี้จะเจริญยิ่งยศนาเจริญรุ่งเรืองนี่แหละดวงปทุมเกณฑ์ปทุมแปลว่าเนื้อหอมเนื้อหอมก็ฮอตไงมีเสน่ห์มีนะเมตตามหานิยมแบบสุดๆนะครับอยู่ไปถึงสิ้นเดือนตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่า เป็นช่วงเดือนที่จะต้อง อย่าเก็บตัวอย่าอินดี้อย่ามีโลกส่วนตัวต้องออกไปพบปะผู้คนเดินทางเข้าสังคมเงินทองจะไหลมาเทมาครับผม บอกได้เลยและสังเกตนะครับดาวการเงิน เนี่ยครับ คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธเป็นไงครับ คู่ธาตุน้ำไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ นะครับก็เป็นคู่สมพลดาวศุกร์ไปอยู่ไปเล็งดาวอังคาร ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาอังคารย้ายมาเล็งศุกร์วันที่สิบหกเห็นได้ชัดว่าการเงินจะโดดเด่น รวยและอังคารเนี่ยไปลอยอยู่ในภพอะไรรู้ไหมครับภพสุภะ สุภะคือเป้าหมายไงแสดงว่าเงินวิ่งไปหาเป้าอ่ะแสดงว่า ทำเป้าได้ประสบความสำเร็จครับใครเป็นนักขายนักการตลาดใครมีเป้าหมายมี planning อะไรไว้เนี่ยโอ้โหบอกเลยเดือนพฤศจิกาเป็นเดือนที่ทำยอดได้พิชิตเป้าครับประสบความสำเร็จร่ำรวย <laughs> นะเพราะดาวการเงินเนี่ย <coughs> เจอดาวคู่มิตรกันหมดเลยครับอันนี้ผมดีใจด้วย นะแต่ก็อาจจะมีบ้างที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเสียเงินในการเดินทางมีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆเพราะดาวศุกร์เป็นเล็งกับดาวมฤตยูนะครับถึงสิ้นเดือนนะเพราะนั้นให้รู้ไว้ว่า เรื่องตัวเราก็ดูโดดเด่นนะครับการเงินดูดีได้เงินมาจากการเดินทางพบปะเจรจาสื่อสารผู้คนทำงานทำการได้หมดนะแต่ก็ฝากไว้นิดหนึ่งว่าดาวพุธเรา ไปเล็งกับดาวอังคารอ่าก็อาจจะมีง้องแง้งกันนิดหน่อยในเรื่องของคำพูดสื่อสารไม่เข้าใจกันเพราะฉะนั้นก็คิดก่อนพูดคิดก่อนโพสต์ก็จะผ่านได้หรือแก้ปัญหาแล้ว ได้ตังค์ได้เงินอะไรแบบนี้นะครับอืม แต่ภาพรวมผมดูแล้วเนี่ย โอ้โหเรื่อง เรื่องเรื่องเงินนี่ยังโดดเด่นดาวการเงินเจอดาวคู่มิตรหมดเลยเห็นไหมถึงแม้จะย้ายออกนะก็เป็นปทุมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์ก็แปลว่าเงินเข้าเงินรัวๆครับยินดีด้วยนะครับรวยครับ อ่ามาดูเรื่องโชคลาภ โชคลาภจริงคือดาวจันทร์อ่าดาวจันทร์ก็จะไม่มีดาวอะไรมารบกวนนะก็ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะครับบวกกับดาวการเงินเป็นปทุมเกณฑ์เห็นไหมถ้าจะมีโชคมีลาภเนี่ย สังเกตเลยว่า ได้มาจากการสื่อสารเดินทางพบปะติดต่อแสดงว่าต้องออกเดินทางไปซื้อหรือไปซื้อในโลกออนไลน์เสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ย เลขจากเพื่อนก็ได้เพราะดาวเพื่อนดาวอังคารได้ราชาโชคหรือซื้อกับผู้ชายผู้ชายจะให้โชคให้ลาภเรานะครับ นะหรือ เพื่อนบอกเลขอะไรอาจจังหวะนี้อาจจะนำไปซื้อได้นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะถูกแล้วอย่าลืมครับปทุมมาเกณฑ์แปลว่าดอกบัวครับปทุมอ่ะเพราะฉะนั้นซื้อใกล้ๆที่มีน้ำเพราะพุธศุกร์ก็คู่ธาตุน้ำแล้วได้ปทุมมาเกณฑ์อีกแปลว่าอะไรมีน้ำด้วยมีสระมีดอกบัวด้วยนะแล้วไปซื้อแถวๆนั้นนะมีเกณฑ์จะถูกเยอะมากครับเออบอกเลยอ่าแล้วถ้าใครพื้นดวงเดิมดีนะดาวจันทร์เด่นเนี่ยบอกเลย ถูกเยอะอีกแหละครับนะเพราะว่ามันได้มาต่อไงเห็นไหมอันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปแล้วดาวพฤหัสก็เล็งด้วยนะครับยังเล็งอยู่ถึงแม้จะเดินวิปริตถอยหลังพระสามนั้นโชคลาภมีแน่นอนนะครับขอให้ ตั้งใจมุ่งมั่นนะครับมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ดีใจด้วยครับดาวโชคลาภยังโดดเด่นอยู่ครับ อ่าทีนี้มาดูในเรื่องการงานกันบ้าง ดาวการงานก็ดาวพุธเลยเห็นไหมดาวพุธย้ายวันที่เก้าพฤศจิกายนงานมันจะต้องพบปะเจรจาสื่อสารเดินทางมากขึ้นแล้ววันที่สิบหกไปเรียนกับดาวอังคารไปเรียนกับดาวมฤตยูแปลว่ามันจะต้องแก้ปัญหาก่อนเคลียร์กันก่อนงานถึงจะเดินหน้างานถึงจะไปได้ต้องไปแก้ไปเคลียร์ให้เขาไปเถอะครับไปแล้วดีเดี๋ยวดาวพุธอยู่บ้านดาวอังคารด้วยเล็งอีกเห็นไหม แต่ก็สลับไปสลับมานะเพราะว่างานไปอยู่ในเรือน สหัชชะสหัชชะสุภะสุภะสหัชชะเห็นไหมไปไปมามาแต่ว่างานมันต้องมีหมุนเวียนแลกเปลี่ยน trading ซื้อมาขายไปหยิบซ้ายจ่ายขวาเนี่ยให้มันลักษณะมีการ movement เนี่ยอันนี้ผมดูแล้วจะดีนะครับแล้วก็พยายามออกสื่อออนไลน์เดินทางบ่อยๆอย่าอยู่ติดที่นานๆจะไม่ค่อยรุ่งไม่ค่อย work ถ้าเดินทางออกไปแล้วจะมีมุมจะประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วครับวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเห็นไหมดาวการงานย้ายเข้าเรือนพันธุแปลว่ามีเกณฑ์เอางานไปทำที่บ้าน work from home ไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินมากขึ้นหรือต้องไปข้องเกี่ยวกับคนในครอบครัวมากขึ้นก็ได้นะแต่ที่แน่ๆโอ้ก็เกือบทั้งเดือนนะเนาะยี่สิบเจ็ดที่ถือว่าสิ้นเดือนแล้วครับเราเอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลย ต้องเดินทางครับแล้วจะดี ครอบครัวเป็นอย่างไรกันบ้างครอบครัวเป็นดาวพฤหัส ดาวพฤหัสเนี่ย ยังเดินถอยหลังพักองศาก็ยังต้องดูแลยังมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยรถอาจจะยังต้องซ่อมยังต้องระมัดระวังอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็บอกข่าวดีว่าเดือนหน้าธันวาเนี่ยก็จะเดินหน้าติดจรวดแล้วครับสบายใจได้เลยนะบวกกับดาวเกตเห็นไหมยังรออยู่ในเรือนครอบครัวถึงวันที่สามสิบอะทั้งเดือนเลยอะแปลว่าไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ่อยๆท่านมีเกียรติให้โชคให้ลาภเราได้สองเอ่อไหว้พระนะใช่ไหมครับวัตถุมงคลในบ้านเลขวัตถุมงคลอ้าวออกอีกได้หมดนะครับตรงนี้อืม หรือพาคนที่บ้านครอบครัวไปทำบุญจะหนุนดวงเสริมดวงกันไปจะดีครับอืมนะและเสร็จแล้วพอวันที่ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมตัวเราก็ไปอยู่ในเรือนพันธุแปลว่าเราก็ต้องไปข้องเกี่ยวกับครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะครับในจังหวะนี้นะ ความรักก็ดาวพฤหัสบดี ก็ยังไม่เดินหน้า อ่าก็จะมีคนเก่าๆ หรือความรักก็ แฟนเบื่อเซ็งสปอยน้อยไม่ค่อย happy ไม่ค่อยจุกรูอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยสวิตสวีวี่วีก็ได้แต่ระวังตัวเราเองดีกว่านะเพราะว่าตัวเราอ่ะดาวพุธไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์แหมอยู่ในเรือนสหัชชะอีกพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสาร ระวังตัวเราอ่ะจะไปเผลอปันใจมีคนนั้นคนนี้เพราะเนื้อหอมฮอตไงช่วงนี้มีเสน่ห์เพราะนั้นฝากไว้เลยตัวเราอ่ะมีเสน่ห์เนี่ยเอาไปใช้ในหน้าที่การงานให้เขามาอุดหนุนมาซื้อสินค้าเรา นะให้เจ้านายรักเรานะแต่อย่าใช้กับเรื่องความรักส่วนตัวไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนนั้นคนนี้เข้ามาโอ้โหแล้วต้องมีอะไรกันแล้วจะวุ่นวายเพราะเรามีคู่แล้วจะปวดหัว เนี่ยเรายิ่งเดินทางด้วยเปลี่ยนแปลงสัมมนา ผมแนะนำนะไปเที่ยวกับแฟนดีกว่าไปเปลี่ยนบรรยากาศอันนี้จะดีนะครับแต่ถ้าคนโสดถามว่าจะเจอมีเกณฑ์เจอเหมือนกันแหละนะจากโลกออนไลน์มีเกณฑ์เจอจากการไปเดินทางสัมมนาท่องเที่ยวช่วงปลายปีมันน่าไปเที่ยววันนี้อะไรเงี้ยน้ำลดอากาศหนาวเนี่ยไปเหอะเดี๋ยวมีเกณฑ์เจอกัน ได้เหมือนกันแล้วก็ spark joy อะไรได้หมดถ้าโสดอยู่ก็ไม่มีปัญหาแต่ดาวแฟนพักอาจจะได้คนที่ เรียกว่าไม่คิดว่าจะได้เจอหรือเป็นคนที่มีตำหนิมาก่อน ผิดหวังช้ำรักมาก่อนก็เท่านั้นเองผมก็เลยมองว่าอยู่ในมุมที่ที่ดีนะครับเรื่องความรักถ้าเราไม่ทำตัวเหลวไหล สองดาวเกตมาทับเนี่ยวันที่สามสิบนะแต่ก็อย่างที่ว่าเลยเนาะดาวเกตมาดาวพุธเราก็ย้ายแล้วก็จะไม่ได้เจอกันก็ไม่เป็นไร สุดท้ายเรื่องลูกเรื่องบริวารอ้าวดาวเสาร์เดินหน้าแล้ว ไม่มีดาวอะไรมารบกวนด้วยก็ลุยเลยครับ จังหวะนี้เดี๋ยวปีหน้าก็จะย้ายแล้วแปลว่าให้ ให้งานลูกน้องทำเยอะๆได้เลย นะหรือลูกก็ กลับมาฟิตกลับมาแข็งแรงดีกับเรานะครับไม่ค่อยสร้างปัญหาอะไรให้เราแล้ว นะครับเพราะนั้นลุยได้เลยครับจังหวะนี้ลูกบริวาร มีมุมที่จะ ขยันตั้งใจทำมาหากินนะและดาวอังคารเรากลับไปเป็นราชาโชค ในเรือนสุภะเนี่ยขยันจะประสบความสำเร็จตั้งเป้าหมายจะสำเร็จมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆครับผม อ่าสุดท้ายก่อนจากครับ เลขหนึ่งศูนย์สามห้าเก้าครับเป็นเลขนำโชคมงคลให้ชาวกันร่ำรวยครับ และแน่นอนครับอาจารย์รับดูดวงชะตาส่วนบุคคลด้วยนะครับใครอยากดูแบบเจาะลึกอาจารย์จะดูพื้นดวงสิบดาวจรอีกสิบเลยนะถามตอบได้หมดทุกอย่างถ้าสนใจก็แอดไลน์มาเลยนะแล้วดูรายละเอียดหรือไปฟังให้จบก่อนอาจารย์จะบอกแบบละเอียดเลยครับดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างและต้องทำเช่นไร ต่อมาครับมีภาพรูปดวงเราเอง เราจะได้หนึ่งเราจะได้รู้ว่าลัคนาอะไรจะได้ไปฟังให้มันแม่นให้มันตรงเพราะลัคนาแม่นกว่าราศีครับ อ่าสองมีไว้บูชาแล้วจะส่งผลดีจะทำให้เราเฮงรวยได้อย่างไรก็ไปฟังกันต่อได้เลยนะครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้า ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ